สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ภาพรวมยังคงดูอ่อนแรงอยู่นะ จากการที่มีการปรับตัวปิดลบลงมานะครับ เมื่อวานก็สวิงอยู่ในในในกรอบแคบๆระยะสั้นเนาะ swing high อยู่แค่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ swing low อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็สวิงกันอยู่แค่ไม่กี่ร้อยดอลเองนะครับก็บ่งบอกถึงความอ่อนแรงนะครับของ volume ในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อช่วงวันที่ เก้า ที่มันมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ก็มันไปต่อไม่ไหวเนาะจริงๆ ถ้าเมื่อวานปิดบวกขึ้นมาต่อเนื่องได้ อันนั้นน่าจะดูดีกว่าเดิมนะครับ ก็แต่ภาพรวมยังคงเป็นลักษณะนะครับ ก็ยังย่ำอยู่ในโซนแนวรับตรงนี้นะ ตรงนี้รับกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึงประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าภาพรวมยังเป็นลักษณะนี้อยู่ผมผมยังให้น้ำหนักเป็นลักษณะของการ sideway ย่ำอยู่ในโซนนี้ หรือยังต้องระวังในเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ ส่วน เดี๋ยวขอไปดูแท่ง week สักนิดนึงเนาะเพราะว่าวันวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ ภาพรวมในแท่ง week เนี่ยยังยังบ่งบอกว่าภาพรวมการปรับฐานในระยะสั้นในช่วงสัปดาห์ที่สัปดาห์นี้นะครับ ตลอด ห้า หก เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยภาพรวมยังดูอ่อนแรงอยู่นะจากการที่มันปรับตัวลงมาต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าแท่ง week นะครับมันปิดลบแบบนี้อยู่นะครับ ก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะต้องลุ้นในเรื่องของ ของการปรับฐานไปก่อนในสัปดาห์หน้านะ เพราะว่า จะเห็นได้ว่าแท่ง week นี้ยังยังราคาปิดเนี่ยยังยังมีแนวโน้มที่จะทำราคาปิดเนี่ยต่ำกว่าใน week ที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ยังจะยังเป็นในลักษณะของการ sideway แล้วก็ปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องคอยจับตาดูในมุมมองภาพรวมระยะสั้นให้ได้นะครับ การที่จะกลับขึ้นไปผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องกลับขึ้นมายืนสัก สามหมื่นห้าร้อย กว่าๆ สามหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง สามหมื่นหกพัน โดยประมาณเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นลักษณะของการเคลียร์เนี่ยเหมือนมันต้องเคลียร์ยอดตรงนี้ในระยะสั้นไปให้ได้ก่อน ถ้าเบรกเกินไปได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะเบรกเกิน สามหมื่นหกพัน ไปได้เนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาทดสอบตัวแนวต้านด้านบนได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับด้านอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นสองพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ต้องไปมองในมุมมองนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณในเรื่องของการปรับฐานแบบแข็งแรงให้เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้ปิดบวกขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเคลียร์แรงขายที่เข้ามาเมื่อวาน แล้วก็ไปเสริม volume ในฝั่งแรงซื้อของเมื่อวันที่ เก้า ต่อนะครับ เพราะเราก็พร้อมที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ยังเป็นลักษณะของการพักตัวเล็ก ๆ อย่างนี้ หรือมีการปรับตัวปิดลบลงไป อันนั้นผมมองว่ายังเป็นลักษณะของการย่ำฐานหรือ หรือปรับตัวลงไปต่ำกว่าฐานแนวรับได้อยู่นะในก็จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีก็คือ ถ้ายังคง sideway อยู่ในโซน สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะย่ำฐานไปก่อน นะครับ แต่ถ้ามันเป็นกรณี worst case ก็คือปรับตัวลงไปต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลงไปที่ low เดิมในระยะสั้นนะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหลุดไปต่ำกว่านี้ผมมองว่าตลาดเนี่ยมันจะสูญเสีย potential ในระยะสั้นไปด้วยเลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ล่อแร่ล่อแร่อยู่แล้วนะ แล้วก็จะทำให้มีมุมมองที่อาจจะหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่น ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่นสองร้อย นะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมผมยังให้น้ำหนักเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างนะครับ ในกรอบแคบๆในระยะสั้น แล้วก็ยังต้องระวังในเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ อันนี้ยังเป็นมุมมองที่ยังต้องระวังอย่างนี้อยู่ เพราะว่าในภาพใหญ่ก็ยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็ยังโดนกดด้วยโมเมนตัมที่อยู่ในฝั่ง bearish momentum ด้วยนะครับ ถ้าแท่ง week ปิดเป็นลักษณะนั้นอีกอาทิตย์หน้านะครับ ก็ยังต้องลุ้นในเรื่องของมุมมองแบบนี้อยู่นะครับ อาจจะเป็น sideway ออกข้างหรืออาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนในกรณีจะกลับตัวขึ้นไปอ่ะอย่างน้อยๆนะครับ ในในในมุมมองของผมเนี่ยต้องยืนสัก สามหมื่นห้าพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับ จนถึง สามหมื่นหกพัน นะครับ ถึงจะมีแนวโน้มที่จะเริ่มฟอร์มตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนบ่ายสามนะครับ ก็จะมีไลฟ์นะครับ ร่วมกับอีกเพจหนึ่งนะครับ ใน ใน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวในในหน้าเพจนะครับ ใครที่ติดตามอยู่เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์มาให้นะครับ พอดีพูดชื่อเพจไม่ได้เพราะว่าติดติดใน TradingView ด้วยเนาะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงเดี๋ยวติดตามฝากติดตามกันแล้วกันเนาะช่วงบ่ายสามนะครับ มาเจอกันหน้าเพจได้นะครับ แล้วก็คืนนี้เหมือนเดิมนะครับ จะมีไลฟ์สรุปภาพรวมประจำสัปดาห์นะ พอดีเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ก็เดี๋ยวมาไลฟ์เพิ่มเติมวันนี้ต่อแทนนะครับ ก็ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มไม่เกินนี้นะครับ ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
Caught in the crossfire.